ล้ายๆกับต้นธูปเลย
โอ้ต้นเทียนนี่
ไม่ใช่ ต้นตะไคร้
โอ้คล้ายๆกัน
เออ หลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยต้นตะไคร้ปลูกไว้กอสองกอก็พอ
อืม
แต่เดี๋ยวให้ดูไอเดียนี้นะคะเขาปลูกตะไคร้แบบขายเลยนะคุณกำภู
ครับ อ่ะ โอ
ปลูกกันเป็นไร่ๆเป็นสิบสิบไร่เลยนะคะ
้ อยู่ที่ไหนล่ะนี่
ก็แถวแถวตำบลสีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ตรงนี้เนี่ยเป็นที่นานะแต่ปรับที่นามา
อ๋อ ครับ
ปลูกเป็นต้นตะไคร้ใช่ค่ะ
มาปลูกตะไคร้ โอ
แล้วช่ว้งนี้ดีดีจริงๆมันดีตลอดอะพูดถึงตะไคร้เนี่ยนะคะมันดีตลอดนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
เพราะว่าเป็นทั้งพืชสมุนไพรทั้งพืชที่เอาไปกินเอาไปเป็นเครื่องแกง
อืม ครับ
หลายอย่างเลยนะคะ
อืม
คุณประวินปล้องงูเหลือมโอ้โห
เว้ยนามสกุลก็เป็นตะกั่วเนาะ
นามสกุล ป้อมงูเหลือม
เฮ้ย
เป็นเจ้าของแปลงตะไคร้นี้นะคะ
อ่า
แกบอกว่าสมัยก่อนนะทำนาเป็นอาชีพหลัก
อื
หลังๆเนี่ยโอ้โหทำไมปัญหามันเยอะจังเลยที่นาเนี่ย
ม ทำไมอ่ะโอ้ทำนา
มันก็หลากหลายเรื่องราวปัญหาเยอะ
ทำนาปัญหาเยอะนะ พอพอตอนต้นฤดูการทำนา
อืม
ข้าวราคาดีเนาะ
อืม
พอถึงเวลาเกี่ยวปั๊บ
อืม
ข้าวราคาตกโอ้ยชาวนาชอกช้ำ
มันออกมาพร้อม มันออกมาพร้อมกันนะคะก็เลยปรับเปลี่ยนเจ็ดไร่ที่มีอยู่เนี่ยนะคะมาปลูกตะไคร้ดูสิ
เออ ครับ
ทำมาสามปีโอ้โหดีเกิน
อืม
โอ้แต่ละเดือนเนี่ยคือปลูกแค่ห้าเดือนหกเดือนก็ตัดขายได้แล้วนะคะ
เออ
แล้วแรงงานก็หาไม่ยากก็ใช้คนในชุมชนนั่นแหละ
โอ้ โอ
ทุก้คนก็มีปัญหาโควิดตกงานกันเยอะเอามาค่าตัดกิโลละสามบาทเองอะแต่ว่า
ครับ เฮ้ยทำไมปลูกเก่งจังเลยคุณรัชนี
แต่ เออแต่
คุณพาผมไปดูมั่งนะ
มันมันมันงามมากนะพี่กำภู
อ่างทองไปได้ไหมตอนเนี้ยยังไป
อ่างทองตอนนี้
ยังไปไม่ค่อยได้เนาะยังติดโควิดอยู่ไหม
จังหวัด จังหวัดต้องให้กักตัวหรือเปล่าแต่ชัยนาทเนี่ยให้จังหวัดจังหวัดให้กักตัวแน่นอนคนข้างนอก
เออ เออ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 
เออเนี่ยนะคะ ก็คนตัดเองก็พอใจนะตัดได้เนี่ยก็รายได้ดีเหมือนกันส่วนพ่อค้าเขาเจ้าของแปลงเองเนี่ยก็
อืม ครับ
โอ้ราคาดีช่วงนี้นะคะเอาฟังกันหน่อยนะคะพี่ประวินค่ะ
อ๋อ
ทำมาสามปี เนื้อที่เจ็ดไร่
ได้
เจ็ดไร่ก็รายได้ก็เอากิโล กิโลถั่วเฉลี่ยเลยหกบาทค่าจ้างเขาสามบาท เออแล้วก็เหลือเหลือสามบาท ถั่วเฉลี่ยก็ ตันได้เจ็ดไร่ก็ได้ประมาณเอายี่สิบตันประมาณ
อ
เจ็ดไร่นี่ยี่สิบตันเลยนะคะคุณกำภู
ื ม ครับ